รุ่นเนี้ยจะถอดแบบรุ่นแรก
อ๋อ
ถอดพิมพ์จากรุ่นแรก
ครับรู้แล้ว
ครับพี่ลองดูพิมพ์เขาจะคนละแบบกันเปิดดูได้เลย แล้วก็อันเนี้ยจะสร้างแค่999องค์
อ้าวเหรอ
ครับแต่อันนี้จะสร้าง3,999องค์
ผมเห็นอันนี้ปีเก่ากว่าก็เลย
ใช่แต่ว่าปีเก่ากว่า
อืม
น่าสงสารครับ
มันเป็น
เป๊ะ
ข้าวไม่ใช่เป็นข้าวแยกกับแกง
อ๋อได้พี่ขอบคุณครับ
เอามาเทียบกัน
ขอให้มีสาวเยอะๆนะพี่ ขอให้มีสาวเยอะๆนะ
ยังไงนะคะสององค์นี้ต่างกันยังไงนะเนื้อ
เอาข้าวให้น้องกินความครับ
นี่
นวะ
ค่าช่างค่าแพงกว่าต้นทุนสูงกว่า เออ
แล้วเนื้อ
เนื้อเหมือนกัน
เนื้อเหมือนกันครับ
แต่แค่ปี
ปีอันนี้
อันนี้จะถอดแบบจากรุ่นแรก
แรก
แค่ถอดแบบจากรุ่นแรก
ครับอันนี้ ครับองค์พระจะเหมือนรุ่นแรกเลยแต่อันนี้จะแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่
อ่ะฮะ
อันนี้รุ่นแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่อันนี้เราใส่คำว่า125ปีเข้าไป
อ๋อ
ครับ
ก็คือเป็นก๊อปปี้ของรุ่นแรกมาเพื่อทำมาของปัจจุบัน
ครับ ใช่แต่อันนี้สร้าง999องค์อันนี้ 399องค์
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะน้อยกว่าครับ
เอาที่ชอบอะ
อันนี้สักอันนี้ที่เท่าไหร่นะ
3,000
อ๋อสอง
3,999 ครับอันนี้999องค์
อันนี้ 999
อ๋อ
แต่คนก็จะมานิยมรุ่นนี้กันซะมากกว่า
มีน้อย
อ๋อเหรอ
ใช่มีน้อยกว่า เพราะว่าโอกาสหมดจากวัดแล้วก็มูลค่าเพิ่มด้านนอกจะไวกว่า
ไม่ทำแล้ว
ครับ
ซึ่งเหมือนกัน
ซึ่งเหมือนกันแต่ว่าองค์จะไม่เหมือนกันเลย
อันนี้ออกปี 52
ฮะองค์ไม่เหมือนกัน
ครับองค์พระจะคนละพิมพ์หน้าก็จะคนละแบบเลย
อ๋อ พิมพ์คนละแบบด้วย
ด้านหลังก็จะคนละแบบ
อันนี้พิมพ์เดิม
อ่าฮะ
รุ่นแรกจะเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นพิมพ์รุ่นเก่าที่มา
อันนี้
ครับ
แกะ
ออกปี52นะฮะ
อันนี้ปี59ครับพี่อันนี้ปี
ออกปี59
อ๋อข้างหน้าจะเป็น
อ่า
วันเกิดหลวงปู่ครับเป็นจันทรคติครับเขาเรียก
อ๋อ
5 ค่ำเดือนยี่นะครู52นี่ก็คือขึ้น5
ห้า
ค่ำเดือนยี่
อ๋อ
อ๋อ
ครับวันเกิดหลวงปู่
อ๋อ
ครับ
วันเกิด
แต่ที่กล่องก็จะระบุไว้ว่าปี59 ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ปี 64อ๋อปีที่แล้ว
64
สองจิตสองใจละ
สององค์เลย
ของกองแพง
ถ้าสองจิตสองใจก็สององค์เลย
โชคดีครับเราได้ พอคังแบบนี้นะ
เลือกเลขได้นะพี่
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวหยิบให้เลือกฮะ5 องค์
อ่าครับ เลขนี้อ๋อข้างล่าง
เลขจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ต่อไป
เลขนี้บ่งถึงอะไรบ้างอะคะ
เลขก็จะมี1 ถึง 999พี่แต่
อ๋อ
อ๋อ
ความหมายของเลขต้องถามครูผมไม่รู้
อ๋อ
เพราะ 999 องค์เท่านั้น
ผมก็จะ
อ๋อ
ดูไม่ค่อยเป็นนะ
ดูเลขก็ได้ อันนี้ก็ได้พี่อันนี้ชัดกว่า
อ่ะพี่เขาหยิบมาให้ละต้องให้อาจารย์เป็นคนหยิบลองเลยค่ะ ชอบมีเซนส์มีสิ่ง ขนลุกมาแล้วค่ะอาจารย์หยิบมาให้ดูแล้วอ่ะ
ลำดับได้นะครับพี่
เลือกเลยค่ะ
คือคุณมีเซนส์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
เก็บ
ต้องเรียกว่ากำลังหันมานิยมกลับมาสู่จุดแรก ซึ่งก็ ไม่รู้อะไรกันเลย เอาที่ชอบ
ค่าของตัวเลขไม่เกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่เหรียญ
ค่ะ
ครับ
หลวงปู่พุทธคุณเนี่ยดีทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
ส่วนค่าตัวเลข1ถึง0 1 2 3 4 5มันเป็นเรื่องของค่าดวงดาว
ค่ะ
นะทางโหราศาสตร์ก็จะค่าดวงดาวเนี่ยเข้ามาประเมินถึงตัวเลขแล้วก็ผลรวม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มานะมันจะผูกเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆ
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เลขอย่าไปยึดเท่าไหร่
ค่ะ
พี่รู้ด้วยผมดูเลขผลรวม
ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นคุณค่าทางใจนะคะบางคนอยาก ยึดกับตรงนี้ แต่ทุกๆเลขก็ดีหมดอะนะคะ
ดีหมดครับ
อืมดี
ดีหมดทุกเลขแต่แค่ว่าเลขนี้จะรู้สึกว่าทรงพลังเหลือเกินได้แล้วทรงพลังมากก็เป็นคุณค่าทางใจส่วนหนึ่งอะนะคะทุกคน
ดีหมดใช่ใช่
ตอนนี้ก็นี่นะคะ ดูสองเลขแล้วค่ะ
เหรียญหลวงปู่นะ
ค่ะ
พกพาอารัธนาให้ดี ปลอดภัยทุกที่
หนูไม่รู้ว่า
มีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ
หนูขนลุกมากเลยหนูเข้ามาในขนหัวลุกสองสาม
อืมแต่ สอง สองเลขนี้เลขเดียวกัน
เคยมาครั้งแรกไหมพี่
แรกอะ ครั้งแรก
สองเลขนี้เลขเดียวกัน125
ไม่ใช่พี่125เป็นเลขรุ่น
อ๋อเลขรุ่น
เลขจะอยู่ตรงนี้ อันนี้287
อ๋อ
นี่เหรอ
อ๋อผมดูอ๋อ
อันนี้สวยนะ 292 อันนี้ 292
เลขนี้มอบให้คุณแล้วกัน คุณลองดูซิถูกใจไหม
อันนี้ค่ะ
พกพาอารัธนาให้ดีปลอดภัยทุกที่มีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ กลับไปท่องให้ดี
ค่ะสาธุหนูขนหัวลุกมากเลย นะคะก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนได้ยินแล้วนะคะว่ายังไงแล้วก็เลขนี้อ่ะลองเปิดดูสิคะว่าชอบไหม อาจารย์ส่งให้มากับนี้นะคะก็ลองดู
คุณผู้ชายมีดีเนาะคุณต้องสวดมนต์และนิ่งให้มากกว่านี้ นะ คุณผู้หญิงเนี่ย ต้องช่วยตัดสินใจในหลายเรื่อง
ค่ะ ชอบไหม เลขอะไร
อันนี้ไม่ใช่หรอกแอร์มันเย็นที่เข้าไป
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้
ครับพอวันครับเชิญครับผม ท้าวเวสมีอะไรด้านนี้นะครับลองดูนะ
อ๋อครับพี่
ครับผม ครับท้าวเวสสร้างรุ่นแรกนะครับถ้าเนื้อเงินก็สั่งจองนะครับเงินทองคำแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญคือมีใช่
แต่นี้ต้องสั่งจองไว้ก่อน
ใช่ครับผมเป็นเนื้อเงินนะผมจะ
ฮัลโหลพี่ก้าวว่าไงพี่ แล้วทองคำก็ต้องสั่งตั้งแต่ในห้องสุด
ใช่ทองคำที่หลวงพ่อตามรายละเอียดเลย
เดี๋ยวดูให้นะตามละนี่เลย
ครับผมเนี่ย ครับผม
ฮัลโหล
ผมน่าปลอดภัยนะ
นายที่เอาเหรอ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านให้เลยนะพี่ แต่ เอ้ยแต่ตัวจริงดิพี่ผมซื้อแพงซื้อหมื่นกว่าแต่ละดอกนะ เออผมซื้อแพงแล้วก็ซื้อมือสองดอกหนึ่ง16,000เออ โอ้โหพี่เราซื้อฟึกเลยไม่ได้ซื้ออยู่กลางยุคปลายเลยซื้อต้นหมดเลย ซื้อหมื่นกว่าบาทพี่ซื้อคุณนะ เดี๋ยวผมกลับไปแล้วถ่ายให้ดู ครับครับ
พยายามเน้นที่หน้าหลวงปู่นิดนึงนะ เวลาเราแปลงสินทรัพย์เป็นทุนเนี่ยก็ต้องดูหน้าหลวงปู่ก่อนตัวเลขยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะ ดูหน้าหลวงปู่ชัดๆดูท่านยิ้มไหม
ค่ะ เดี๋ยวท่านยิ้มไว้ ว้าย หลวงปู่ค่ะ
สวยไหมครับ
ดูหน้าท่านยิ้มไว้
เราไม่แก่ได้รายละเอียด
ชอบอ่ะชอบไหม
คมนะ เราน่าจะเปรียบเทียบกับวัดไหนเนาะ
ไม่ต้องพูดหรอกพี่ว่า
ครับผม
อืม
มีหมดครับ
อันไหนที่พี่เขาหยิบให้เหรอ
ใช่ใช่
อ่ะเพิ่มค่ะ
ดูบ้างพี่เดี๋ยวหยิบให้ไม่มีคน
จริงๆครับมาจุดนี้คือ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาไม่
ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นไรพี่ ที่นี้นะครับเอาเพิ่มอันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
บอกครับเพิ่มอันนี้อีกหนึ่งครับ
ครับผม ครับผมได้ครับ
แล้วจอมนี่รับพระเมื่อไหร่
13ครับผม
วันที่13 เมษายน
ประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ยังไงนะคะ
หนึ่งเลยนะครับผม
หลวงปู่เอี่ยมอะครับพี่หลวงปู่เอี่ยมเกิดในยุครัชกาลที่สองนะผม
ค่ะ
ครับไปรัชกาลที่สองครับ
ปลายรัชกาล
ปลายรัชกาลที่สอง
ครับ
ประมาณ6 ปีรัชกาลที่สองก็สิ้นครับผม
6 ปีรัชกาลที่สองก็สิ้น
ประมาณ
ครับ
ค่ะ เอาบินละ บินอันนี้เราไปเคมของเราบ้างเลย คนเริ่มเยอะแล้วไม่ถามไม่เป็นไรแล้วนะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับก็ขอให้ดีรัตนาทั้งชีวีปลอดภัยทุกที่บารมีผู้ใหญ่ครับผม
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ